สวัสดีครับผมทีมงานช้างซังครับผมมาถึงงานแล้วนะครับ ที่ สำนักงานเขต
ครับ
ป้อมปราบศัตรูพ่าย
ครับ
นี่นะครับผม เราเตรียมพร้อมทำการแสดงกันนะครับก็มี
พร้อมแต่กี่โมงบอกเขาด้วย
คุณ
เตี้ยครับ
เตี้ยอะไร
ที่ชวนหา
เตี้ย เตี้ยชวนหา
เตี้ยซัง
เตี้ยซังเชิญยิ้ม
นี่ช้างซัง
ซังซัง
ต้นซังไก่ซังใหม่ซังนะครับ
นัดนัด
นัดกี่โมง
นัดบ่ายโมงนี่จะ5 โมงยังไม่เล่น
ยังไม่ได้เล่นเลยนะครับ
<laughs>
ก็มานั่งรอเหงา แล้วในระหว่างที่เดี๋ยวสัมภาษณ์หน่อย
ฮะ
ในระหว่างที่พวกเราไม่มีงานกันคุณเตี้ยไปทำอะไร
ผมก็
ทำอาชีพอะไรที่ไม่ได้เล่นตลกเนี่ย
ไม่ได้เล่นตลกก็ขายเมล็ดทานตะวัน
โอ้ขายแถวไหนครับ
ขายแถวร้านอาหารต่างๆ
ห่อเท่าไหร่ โปรโมทไปเลย
ห่อละ20ครับ
20แล้วแขกให้ห่อแล้วเท่าไหร่
บางที
บางคน
ให้ห่อละ1,000ครับ
ใจดีใช่ไหม
ใจดีดีครับ
ห่อละพันพอเราได้เงินพันเราก็เอาไปทำบุญ
เอาไปเที่ยวผู้หญิงว้าย เอาไปทำบุญ
อ๋อเอาไปทำบุญทั้งหมดเลย
เอาไปทำบุญให้เมียให้ลูก
โอ้ดีอันนี้ก็ถือว่าทำบุญ
ทำบุญทำบุญทำบุญ
ใช่ไหม
ผมต้องเข้ากล้องหมดเนี่ย
นานๆมี คุณเกิดวันจันทร์แน่เลย
รู้ได้ไงว่าวันจันทร์
ฟันเหลือง
เอาไว้
ฟันก็เป็นอย่างนี้ก็กินทานกาแฟเยอะ
คุณต้น
ครับ
ทำอาชีพอะไรครับ
ผมเป็น
ที่ถ้าไม่ได้เล่นตลก
ผมมีงานประจำอยู่ครับเป็นเซลล์เหล้า
งาน อ๋อ
จอห์นนี่วอลเกอร์
ก็คือไปเล่าเรื่องให้คนนั้นฟังเล่าเรื่องคนนี้
ไม่ ขายสุราเป็นสุราต่างประเทศ
อ๋อ ครับผมนี่นะก็
ไม่ว่าจะเป็น Red Black
นี่
ทุกอย่างไงเหล้าประเทศต่างประเทศอ่ะไม่ใช่เหล้าไทยอ่ะ
อ๋อ ที่เขาหนีภาษีมาขึ้นเรือมันนะ
อ๋อหนีสมศรี
หนีภาษีไปนี่แหละ
อ๋อครับผม
นี่ข้าราชการเอา
คนใหม่
ที่จริงแล้ววันเนี้ยลุงแนนจะมาแต่
เขา เอาทำไมอ่ะ
แมสออกเอาแมสออก
เขาไม่ค่อยสบายเขาไม่ค่อยสบายพวกเราสบายดี
สบายดี
แต่งานไม่ค่อยจะมี
แล้วคุณใหม่ทำ
เอานิดนึงนิดนึง
แล้วคุณใหม่ทำอะไรถ้าไม่ได้มาเล่นตลก
ฮะ
ดึงแมสออกด้วยดิ
ก็ ขับแก๊ปเหมือนกันครับ
อ๋อครับ
ขับแก๊ปขับแก๊ป
ขับแกร็บฟู้ดด้วยนะแล้วก็ทำงานหลักประจำ
ครับผม แล้วก็ ครับมีงานนิดนึง
จำ
นี่ก็พอ ถูไถ่กันไปนะ
ครับ
ใช่ใช่ครับ
ไอคนนั้นทำงานอะไรนะคนที่นั่น สัมภาษณ์ได้ไหม
ได้
เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์หน่อย
แต่ว่าอย่าใส่ทำอะไร
ส่วนคุณไก่
แมสออกหน่อยดึงแมสออก
คุณทำอาชีพอะไร ถ้าไม่ได้มาเล่นตลก
ก็ไม่ได้ทำอะไรครับ อยู่บ้านเฉย
โอ้ยก็รวยอะดิ
ๆไม่รวย
เป็นคนมีตังค์ใช่ไหม
เปล่า
<laughs> ไม่ดึงแมสออกมานะเห็นหน้าเห็นตา
ดึงแมสออกคนเดียว
นี่ไก่กีตาร์นะครับนี่มือกีตาร์นะครับประจำทีม
ฮะ
ช้างซัง
เป็นวันเกิดของคนจดกล่องเนี่ยวันที่27เมื่อเช้าแม่งเปิดเบอร์7แล้วกูอ่ะกล่องที่2กูอ่ะแม่งมีเงินอยู่แค่60 บาทแล้วกูมี 100กูเล่น100
เออ
อันนี้เอาอะไรมาให้กูกินอีกเนี่ย
เอ็มร้อย
โหกูไม่ชอบกินไอ้เหี้ยเอ้ย
เอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้วเหรอ
ไอ้ไหนอ่ะ
ฮะ
เอ็มร้อยอ่ะ แล้วใครซื้อมา
โฆษณาให้เขาอีก หัวหน้า
หัวหน้าช้างหัวหน้าช้าง
แล้ว ไอ้ อะไรใครซื้อไอ้ช้างเหรอ
หัวหน้า
ช้าง
โอ้แล้วกูไม่ค่อยชอบกินไอ้พวกเนี้ย
ก็ไม่รู้ดิว่าเขาซื้อมา
ไม่ใช่มันไอ้นี่พวก เครื่องดื่มชูกำลังมันมีอะไรผสมส่วนผสมนะ
ไม่มี
อะไรเยอะป่ะ
ไอ้นี่มี
การคูณการคูณ
แกละ
ผสม
ฮะ
ตัวและคูณ
ตัวเล็กคูณ
แล้วมัน
นี่ยากู
แต่น้ำใจเขาซื้อมาให้อ่ะ
แต่กูไม่ชอบไงเพราะกูอยากกินน้ำเปล่าอะไรพวกนั้น
พี่ก็ไปใจไปกินดิ
เออน้ำใจคนเขาซื้อมาให้
แบบกินน้อยๆหน่อยไม่ชอบก็กินน้อยๆหน่อย
ไหนว่าการเล็กคูณอ่านอยู่นี่
น้ำใจคนซื้อมา
พอละพอละพอละ
มันซ้ำล็อกไง
กินนี่แหละกิน
ซ้ำล็อก
นี่อ่ะจริงๆแล้วสั่งเซเว่นมาส่งก็ได้เดี๋ยว
ซ้ำคลิปที่แล้ว
ใช่แต่มันต้อง100อะพี่100
ลอยขึ้นอ่ะ
ใช่100
เซเว่นมาส่งดูว่าเป็น พนักงานเซเว่นนี่เซ็งเลยนะ
เต็ง
เป็นเดลิเวอรี่
เออ
เคยดูหนัง10 ปีที่แล้วนะที่เขาแซวพนักงานเซเว่นว่าเอ้ย โทรสั่งของนะแบบจะบ้าแล้วมันไม่มีเดลิเวอรี่เมื่อก่อนนะเขามันพูดได้ไงแต่ปัจจุบันเนี้ย
จริงๆ พี่ใช่ไหมว่าจริงๆไม่ซื้อเหล้าซื้อเบียร์มาส่งไม่ได้นะ
พูดไม่ได้แล้ว
เหล้าบุหรี่ไม่ได้แต่อันนี้แม่งสั่งได้อะ
มันมีไง
แสดงว่ามันซีแล้ว คือต้องขอแล้วอะแอบยิงอะแอบยิงเดี๋ยวเป็นเดลิว่ะ
คือ
นี่คืออะไรนี่เพิ่งเห็นพี่บอย
เดี๋ยวดูตรวจสอบหน่อยครับคืออะไรครับ
ยางมันแตกอะดิ
เออ
ไหน
เนี่ย
นั่นไงคือประมาณว่าไอ้พวกนี้มันมียางในไง
มันแตก
แล้ว ปีนึงก็ต้องเปลี่ยนแล้วเห
แต่พวกนี้
ไม่แตกเหรอ
รอ
ปีนึงก็ถ้าไม่ค่อยได้ขี่ทน
ไม่ มันแตกรายงาน
เนี่ย
ยางแตกนะครับ
จะระเบิดเพิ่งเห็นนะเนี่ยหัน
ยางมันแตกรายงาน
งวด
ก้มดู
ถ้างวดนี้ก็ต้อง 24นะฮะยางแตก
เนี่ยมันไม่ใช่รอย มันไม่ใช่รอยยางนะมันรอยแตกแล้วนะ หายางจะระเบิดไหมเนี่ยอย่างนี้เส้นเท่าไหร่ไม่รู้
1,000 กว่าบาท
ก็เป็นพันอ่ะ
พัน
เนี่ยช้าง1,300เนี่ยข้างหลังเนี่ยเส้นเดียว
พี่เปลี่ยนนี่ไงส่วนน้อย1,000 กว่าบาทเปลี่ยนได้เลย
เฮ้ยแต่มันไม่มีแตก
ไม่มันต้องหยุดอยู่ยี่ห้อด้วยนะโนเนมก็
ใช่ใช่
มันไม่มีแตกนี่
ประมาณ
มันเนี่ย
รีแรปเปอร์รีแรปเปอร์นี่สุดยอด
1,100 1,100 อ๋อวีลเบอร์ก็ดี
เพิ่งเห็นนะเนี่ยมองก้ม
ยี่ห้อไอ
หาย
มันเป็นยางตันหรือเปล่า
ยี่ห้อสมาแก้วแก้วแก้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอจอห์นนี่บ็อกเกอร์เท่าไหร่
ตอนนี้ว่าเอ้าอยากกินเหล้าไม่บอก
เฮ้ยอ๋อมึงรู้เหรอ ไหนเอาใส่ถุงไว้ก่อน
ใส่ถุงไหน
ลูกผู้ชายตัวจริง
ไม่ต้องพูด
<laughs> ใช่ครับ
ลาซาเดล
เก็บไว้ก่อนดิเมื่อกี้เก็บไว้
นั่นครับลาซาเดล
ลาซาด้า
นี่ โอเคครับผม
จริง โฆษณาเขาเก็บ
อ่ะฝากไว้ด้วย
ฝากวัน
คลิปหน้า
อย่าลืมติดตามพวกเรานะฮะ
อย่าลืม อย่าลืม
ทีมงานนี่หัวหน้า
ทีมงานหัวหน้าช้างสั่งนะครับ แล้วก็ใหม่สั่งนะครับใหม่สั่งบอกกูไม่น่าลางานครึ่งวันเลยบอก
ฝากไว้ด้วยครับ
เฮ้ย
ไม่เอาไม่ชอบ
ไม่ใช่ฝากไว้ถือ
ไม่ชอบกิน
แต่มันได้ช็อกกันแน่
ไม่ชอบอีกแยะ โอเค
อะไรกันโอ้โห